รู้หรือไม่ ราชบุรี
ในเวลานี้เราต้องมาช่วยกัน
รู้หรือไม่ราชบุรี กล้วยตานีชื่อนี้มีมูลค่า
ทุกๆแห่ง
กระเป๋าอะไรทำจากกล้วย ทั้งสวยทั้งทน ที่นี่ตานีเขาใช้ภูมิปัญญาจากการสั่งสม มาประดิษฐ์คิดค้น วิธีทำกระเป๋าที่ไม่ธรรมดา โดยใช้กาบกล้วยเป็นตัวชูโรง คัดสรรมาอย่างดี นำมาตัด ขูดให้เห็นเส้นใย ตากสามแดดให้แห้ง เข้าสู่กระบวนการรีด และตัดเย็บเป็นกระเป๋าหลากหลายรูปทรง ทั้งเท่ทั้งเก๋ ไม่ซ้ำแบบใคร เพราะลวดลายแต่ละใบจะมีแค่หนึ่งเดียว
และฉันพวกเราช่วยกัน
กระแสกล้วยด่างที่มาแรง ที่นี่ก็มีให้ดู หรือจะซื้อกลับไปชื่นชมที่บ้านก็ได้นะคะ รักโลก รักสิ่งแวดล้อม อยากได้ไว้ใช้ ต้องการสั่ง สอบถามโดยตรง TaneeSiam แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออก บอกททท.สำนักงานราชบุรี
มาออกไปบอกรักเมืองไทย ที่ใดแห่งไหนก็ได้ คนละเล็กคนละน้อยเที่ยวด้วยหัวใจ รู้ใช่ไหมเมืองไทย คิดถึงเธอตลอดมา เพื่อจะออกไปบอกรักเมืองไทย มอบความรักด้วยการออกไปหา